สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตาเด็กสมบูรณ์ใหม่ หอมอร่อยยิ่งขึ้น ครับท่านผู้ชมครับพาท่านผู้ชมกลับเข้ามาในครัวอีกแล้วนะครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งเมนูที่รอท่านผู้ชมอยู่นะครับเป็นแกงเขียวหวานครับแต่วันนี้ผมจะทำแกงเขียวหวานใช้ปลาแซลมอนครับเดี๋ยวเราจะเอาปลาเนี่ยทอดให้เหลืองหอมก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำแกงเขียวหวานราดกันแต่ว่าไอ้แกงเขียวหวานเนี่ยเราต้องทำก่อนแล้วค่อยมาสรุปปลาทีหลังครับเพราะปลาสุกเร็วก่อนอื่นเนี่ยเราทำน้ำแกงเขียวหวานก่อน เอาละผมใส่หัวกะทิลงไปก่อน อยากจะใส่หัวกับหางตอนแรกๆเนี่ยเพื่อที่จะทำให้เขา แตกมันครับเพื่อเราจะได้ผัดพริกแกงกันในช่วงที่ใช้น้ำมันของกะทิที่แตกมันแล้วก็มาผัดกับพริกแกงครับ ผมเร่งไฟหน่อยแล้ว ระหว่างที่รอเขาแตกมันเราก็มาเตรียมตรงนี้หน่อยดีกว่าครับ ก็หั่นเป็นแบบ ง่ายๆอย่างนี้แหละครับผมว่า เวลาท่านผู้ชมทำตามก็จะได้ง่ายไปด้วยใช้สักเม็ดหนึ่งครับ เสร็จแล้วก็มีกระชาย สองรากก็พอ กระชายถ้าใช้ขูดๆงี้ก็หอมดีฉะนั้นอยู่บ้านถ้าเราไม่มีที่ปอกเนี่ยเราก็ขูดๆผิวอย่างนี้ ก็จะหอมๆกลิ่นกระชายมากขึ้นครับ ผมก็จะ ซอย กระชายนะครับ ซอยให้เป็นเส้นเล็กๆ เรียบร้อยเสร็จแล้วก็จะเด็ดโหระพาเตรียมไว้เลยครับ ได้ดูไหม กะทิเวลาเคี่ยวกับกระทะทองเหลืองแบบนี้ข้างๆตรงขอบกระทะที่เรามีกะทินี่ติดอยู่เนี่ยมันก็จะเพิ่มความหอมแต่ว่าอย่าให้ไหม้นะครับเอาให้เพิ่มความหอมอย่างเดียว เอาละครับมะเขือเนี่ย เรียกว่าเราต้องหั่นและใส่ทีหลังครับ ส่วน พริกไทยผมตัดเป็นท่อนๆเอาไว้ก่อนอย่างนี้ จริงแล้วงานครัวไทยเนี่ยก็เป็นงานเตรียมซะส่วนมากนะครับแต่เวลาเราเข้าปรุงแล้วเนี่ยแป๊บเดียวก็เสร็จ อ่ะเราหันสนใจมาตรงนี้ดีกว่า นะครับกะทิเราเริ่มจะแตกมันแล้วครับ ใส่พริกแกงลงไปผัดเลย พอมันแตกมันแล้วเนี่ยท่านผู้ชมครับมันก็จะมีน้ำมันซึ่งจะเอามาผัดกับพริกแกงเนี่ยให้หอมก่อนอันนี้แหละสำคัญครับตอนที่เราผัดนี่จะทำให้พริกแกงหอมมากขึ้นครับ อันนี้เวลาใช้ไฟก็แรงมากไม่ได้เดี๋ยวขอบขอบกระทะจะไหม้ซะก่อนก็ใช้ไฟกลางๆพอเดือดเท่านั้นเองครับ เริ่มแตกมันแล้วนะครับ โอเคนี่ท่านผู้ชมครับของเราผัดเนี่ยกะทิแตกมันแล้วแล้วก็ผัดอยู่กับน้ำพริกเนี่ยจนเป็นแบบจุดๆๆๆเห็นไหมครับความร้อนทำให้กระทะร้อนแล้วก็ไปทำให้กะทิเดือดเนี่ยก็จะเป็น เงาของน้ำมันแตกออกมาแล้วทีนี้ปุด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 แบบนี้ผมก็จะเติม กะทิแล้วครับ โอเค เพิ่มและใส่หางกะทิด้วย เสร็จแล้วก็จะปรุงรสกับขอบที่เดือดเดือดนี่นะครับนี่ ใส่น้ำปลาไปตรงที่ ขอบแกงที่เดือดเดือดแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บหน่อยครับ ทีนี้เราก็จะเร่งไฟเพื่อที่ทำให้แกงเดือดครับ ท่านผู้ชมเวลาเราเลือกซื้อ น้ำพริกแกงเนี่ยถ้าเป็นแกงเขียวหวานเนี่ยไม่ใช่ว่าคำว่าเขียวจะเป็นตัวกำหนดให้พริกแกงเป็นสีเขียวจัดนะครับไม่จำเป็นครับเพราะว่าพริกแกงเขียวหวานเนี่ยเราจะต้องมีสีเหลืองจากขมิ้นเพื่อที่จะเมนเทนหรือว่าทำให้แกงเนี่ยเป็นสีเขียวอ่อนอยู่ตลอดเวลาได้ถ้าเราไม่มีสีเหลืองเข้าไปช่วยเนี่ยน้ำพริกแกงก็จะเป็นสีเขียวแต่ก็เรียกว่าไม่เหลืองสวยหรือเขียวสวยแบบนี้ก็จะเป็นเขียวเข้มแล้วก็ เรียกว่ามันไม่น่ากินอ่ะมันไม่ใช่แกงเขียวปกตินะครับถ้าใครเข้าไปเจอท่านผู้ชมเวลาไปดูก็ให้ออกสีนี้แล้วกันแต่เลือกละเอียดเอาไว้ก่อนแล้วก็สีแบบนี้นะครับ ส่วนอร่อยไม่อร่อยต้องมาดูที่เนี่ยครับ ระหว่างที่เขาเดือดอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูปลากันหน่อยครับเอาน้ำมันใส่ลงไปนะครับเพื่อทอดปลา ท่านผู้ชมทำแกงเขียวหวานเนี่ยเราต้องใช้ไฟที่พอดีนะครับไม่อ่อนเกินไปไม่แรงเกินไปแล้วก็เดือดปุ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 ดเพื่อจะทำให้ น้ำแกงเราเข้าเนื้อกันนะครับอย่างนี้ถ้าสมมติเราทำแกงไก่แล้วก็หั่นไก่ใส่ลงไปได้เลยแต่ปลาเนี่ยผมทอดก่อน เพราะว่าอยากจะให้เขาเหลืองข้างนอกแล้วก็หอมก่อนก่อนที่จะไปทำแกงครับก็ช่วยที่จะไม่ให้ปลาคาวมากขึ้นในแกงด้วยถ้าสมมติปลาไม่มีหนังหั่นเป็นชิ้นๆแล้วใส่ไปในแกงเลยแล้วปรุงรสเนี่ยปลาก็จะเละหมดสู้เอามาทอดดีกว่านะครับ มันก็จะได้ทรงตัวแล้วก็ ชิ้นปลาก็ยังเป็นชิ้นอยู่ แกงเรามี น้ำมันแตกสีเขียวออกมาแล้วไฟเบาๆไปเรื่อยๆครับผมก็จะใส่ มะเขือพวงลงไป กระชายลงไปนะครับเราก็จะหั่นมะเขือเปราะ ไม่ต้องหนามากเพราะเดี๋ยวจะสุกช้านะครับ ใส่ลงไปในน้ำซึ่งถ้าท่านผู้ชมคิดว่าจะเอาเกลือใส่สักหน่อยก็ได้นะครับแต่ว่า อันนั้นคือเวลาทำจำนวนเยอะๆแต่ขอให้อยู่ในน้ำอย่างเงี้ยนะครับก็จะช่วยไม่ให้เขาดำได้ แล้วเราก็จะ ใส่ลงไปในแกงที่กำลังเดือดๆนะครับเอาละมะเขือผมผ่านน้ำเรียบร้อยแกงผมเดือดผมใส่มะเขือลงไปในแกงของเราเลย พริกชี้ฟ้า แล้วก็ ใบโหระพา กับพริกไทยอ่อนครับเอาละปลาผมได้ สวยงาม สวยงาม โอเคเดี๋ยววางก่อนชิ้นหนึ่ง ผมขอซอยใบมะกรูดหน่อย เอาละครับผมใส่ใบมะกรูดลงไป มาดูแกงเราครับ หอมเรียบร้อยผมก็จะตักแกงแล้วครับแกงใส่อย่างนี้ไว้ก่อนหนึ่งชิ้นข้างล่าง ผมอยากจะใส่อีกชิ้นหนึ่งครับสำหรับ แกงเขียวหวาน โหระพาใส่ปรุงนี่เลยครับท่านผู้ชมครับแกงเขียวหวานปลาแซลมอนกันครับก็เดี๋ยวมาชิมกันครับ ต้องชิมก่อนครับ ท่านผู้ชมครับปลาเราไม่ได้ขอดเกล็ดเลยนะครับให้ทอดน้ำมันเนี่ยขึ้นมาถึงครึ่งเกล็ดนะครับเกล็ดโดนกับน้ำมันที่ร้อนเนี่ยเกล็ดปลาก็จะกรอบด้วยแล้วก็จะมาเคี้ยวกับแกงนี่อร่อยมากเลยครับท่านผู้ชมครับอร่อยจริงๆแต่ท่านผู้ชมครับถ้าไม่ชอบปลาแบบนี้จะเป็นกุ้งก็ได้จะเป็นไก่ก็ได้นะครับหรือจะเป็นปลาหมึกก็ได้แต่อะไรก็ตามที่เป็นเหนียวๆเนี่ยอย่างเช่นเนื้อท่านผู้ชมต้องเคี่ยวกับหางกะทิก่อนแล้วค่อยเอามาใส่ในแกงนี้นะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับสัปดาห์นี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วก็สัปดาห์หน้าพบกันใหม่นะครับทางรายการยอดเชฟไทยสัปดาห์นี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ